สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก YouTube Channel และ Facebook Fanpage Tarot by Luktan นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a card กันค่ะ ใน topic ที่ว่า move on ได้ไหมในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ กติกาค่ะมีไพ่3ใบค่ะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ใบที่ 3 ตั้งสมาธิแล้วเลือกเลยนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ The Fool ค่ะ อันเนี้ย50 50 นะ จะไปก็ไปได้แหละ แต่ว่าเราอ่ะเองบางครั้งเราก็ยังอยากจะยื้อไว้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ก็เป็นอิสระต่อกันนะจริงๆแล้วอ่ะ คนที่เลือกไพ่ใบที่ 2 ค่ะ คุณได้ไพ่ Death and Rebirth ค่ะ คุณอาจจะตัดความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้อย่างเด็ดขาดนะคะ move on ได้แบบสวยๆเลยค่ะ คนที่เลือกไพ่ใบที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Cup ค่ะ รักครั้งนี้อาจจะยังตัดใจไม่ได้นะคะ ยังทำใจไม่ได้เลยนะคะ ยังรักเขาอยู่มากนะสำหรับคนเลือกไพ่ใบนี้นะคะ ใครได้ไพ่ใบไหนนะคะ ก็เขียนคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ กดหัวใจ กดติดตามนะคะ แล้วอยากได้ topic อะไรเนี่ย เขียนบอกกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ